สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่มีอาการปวดหัวไมเกรน ปวดตึงบ่าไหล่ เป็นออฟฟิศซินโดรม หรือว่ามีอาการปวดหลังชาร้าวลงขา มีอาการปวดลึกๆในข้อสะโพก มีภาวะของข้อเข่าเสื่อม หรือว่ามีภาวะของกระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาท ทำให้มีอาการชาลงไปที่ขาลงไปที่เท้า จากประสบการณ์ของนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่รักษาคนไข้มามากกว่า สี่ ปีนะคะ จะพบว่านะคะ คนไข้ในช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี จะมีอาการปวดเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ ที่เกิดจากการทำงานซ้ำๆ อย่างเช่นปวดกล้ามเนื้อคอบ่า บางคนอาจจะปวดมาก ถึงกับปวดร้าวไปที่เบ้าตา หรือว่าปวดขึ้นไปที่ศีรษะนะคะ บางคนมีอาการปวดหลังจากการนั่งทำงานนานๆ มีอาการนิ้วล็อก เอ็นข้อมืออักเสบนะคะ ส่วนในช่วงวัยสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปีนะคะ อันนี้จะพบเยอะในภาวะของการเสื่อม เช่นข้อเข่าเสื่อม กระดูกสันหลังเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ ทำให้มีอาการชาร้าวลงไปที่ขาที่เท้า หรือว่ากระดูกต้นคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ ก็จะมีอาการชาลงไปที่แขนที่นิ้วมือนะคะ ส่วนการดูแลตัวเองนะคะ ของภาวะโรคต่างๆ ก็จะมีท่าบริหารหลักๆประมาณ สามสี่ ท่า เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บางคนกินยามาก็เยอะ นวดเท่าไหร่ก็ไม่หาย รู้สึกว่ามันดีขึ้นแค่วันสองวัน อาการปวดก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ทั้งรำคาญทั้งทรมานมาก ไม่มีสมาธิในการทำงาน แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ นักกายภาพมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ น้ำมันทายะตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วนักกายภาพก็ใช้มาเป็นขวดที่สองแล้ว การันตีได้ว่าเห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ใช้ร่วมกับการรักษาคนไข้ ก็รู้สึกว่าอาการปวดต่างๆนะคะ มันดีขึ้นเร็ว และที่ชอบในตัวน้ำมันนะคะ มากที่สุดก็เพราะว่าเขาเนี่ยซึมง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งอาการที่ปวดอักเสบ หรือว่าปวดเรื้อรัง เพราะเขาเนี่ยมีฤทธิ์เย็นนะคะ คืออาการปวดบางทีนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ถึงแก่ชีวิตอะไร แต่ถ้าปวดเรื้อรังหรือว่าปวดนานๆ จนทำให้รบกวนกิจวัตรประจำวัน อย่างเช่นการทำงานก็ทำไม่เต็มที่ ไม่มีสมาธิ จะเดินยืนนานๆก็ปวดไม่ไหว แก่ตัวไปก็อาจจะมีปัญหาในระยะยาวตามมาได้นะคะ นักกายภาพจึงอยากแนะนำน้ำมันนวดทายะนะคะ เพราะว่าใช้ได้กับทุกอาการปวด แล้วก็ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ปวดตามข้อมือปวดเข่าปวดจนทนไม่ได้ปวดแดงบวมขึ้นมาเลยค่ะ
ทำไมมันถึงปวดอะครับมันมัน
ก็คงเขียนหนังสือแล้วจับแล้วคงเส้นอักเสบค่ะข้อมือเยอะแล้วมันอักเสบอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ข้อมือเยอะจับ อืม
ก็เลยทาก็อะไรก็ไม่หายก็เลยฟังของรายการ ดี เจ เอ เนี่ยฟังรายการก็ ฟังอยู่ตั้งนานค่ะกว่าจะตัดสินใจซื้อก็ว่าเอ้ยดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อฟังแล้วเห็นคนนู้นคนนี้เขาทากันก็เลยเออเอามั่งเลยสั่งซื้อมาทาดู
ครับ แล้วปรากฏว่าทาไปแล้วสองสามวัน
สองสามวันก็ดีขึ้นอ่ะยุบลงไม่ได้ไม่ไม่บวมไม่แดง
อืมพี่ชัยบอกว่าเป็นปวดเข่าด้วย
ก็ปวดเข่าปวดตามข้างๆอะไรเงี้ยก็เอาน้ำมันมาหยดหยดทา
เอ่อพอได้ใช้น้ำมันทายะกับหัวเข่ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะพอทาก็ดี หายหายเจ็บ
อืม
ก็เลยใช้มาเรื่อยๆก็เย็นดีหอมพอทาเสร็จยังเอามาดมแล้วก็หอมดี
ร้อนไหมครับ มันมันมันจะวูบๆหน่อยใช่ไหม
ฮะ
เออแต่ไม่แสบเนาะ
เย็นๆ ไม่แสบไม่อะไรและแห้งง่ายดีด้วยไม่เปื้อนเสื้อผ้า
ครับหอมเนาะ
หอม
อืมหลายๆคนเขาเอามาทาเสร็จเขาก็มาหอมดม
<laughs> มาดมดู
ชอบกลิ่นไหมครับชอบกลิ่นไหม
หอม ชอบชอบค่ะ
อืมครับวันหนึ่งวันหนึ่งพี่ชัยทาประมาณกี่รอบอะครับ
หอม ก็บางทีก็สองรอบ
อืมครับอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้เรา ยังอยากใช้ทายะอย่างต่อเนื่องอยู่ รู้สึกประทับใจอะไรแบบเด่น
เด่นๆก็คือทั้งกลิ่นทั้งสรรพคุณด้วยค่ะสรรพคุณคือใช้ดีอ่ะยอมรับเลยค่ะว่าทาแล้วหายปวดดี
บางทีมันปวดแล้วเคยปวดแบบเหมือนเอวมันหลุดอะปวดแล้วมันพลิกไม่ได้อะ ต้องค่อยๆลุกค่อยๆเดิน นั่งก็ต้องระวัง เป็นมาเป็นอาทิตย์ต้องซื้อยาบางทีซื้อต้องซื้อยากินนะยาแก้กระษัย ก็ก็ดีแต่ว่าเรากินแต่ยามากไม่ได้ ก็บวก็ก็ต้องใช้ยาพวกอย่างเงี้ย
ๆอืม
เออแต่แต่ทีนี้ได้ยานี้แหละดี
ก็หลังจาก
น้ำมันนวดนี่แหละสุดยอดแล้ว
ครับผมโอ้เยี่ยมเลย
อืม อืม
ก็ก่อนนอนก็ทาเวลาทาแล้วเจออาการปวดแบบเดิมอีกไหมครับ
ทา ไม่ไม่ไม่เลย ก่อน แต่ก่อนนะไม่มีนะเวลานอนแล้วไม่ได้ทานะ ตื่นเช้ามาบางทีก็เออมันตื่นบิดขี้เกียจนะบิดปะลงมันขามันปั้นมา เป็นตะคริวอ่ะโอ้เป็นโอ้เป็นตะกอนนะ
เป็นก้อนมาที่ขาเลย
ปวดมากเลยแทบร้องไห้แล้วนะ
อืมอืมใช่ใช่ผมเคยเป็นปวดจริง
<laughs> แต่แต่พอทานี่ปั๊บทุกวันไม่เป็นแล้ว
ๆอืมเยี่ยมเลยเนาะ
ไม่ไม่เป็นแล้ว
ก็ร้อยคะแนนนี่ให้ทายาสักกี่คะแนนดีครับ
โอ้เอาไปเลยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเลยเหลือไว้หนึ่งคะแนน
<laughs> เก้าสิบเก้าเลย
<laughs> โอเค
จะให้เต็มไปเดี๋ยวเขาว่าเอา
ครับผม อ่าฮะ
ให้ให้ให้เก้าสิบเก้านั่นแหละ
โอเคก็ท้ายนี้ขอเอ่อฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นใน ทายะนะครับ ลองใช้ดูแล้วคุณจะติดใจ อย่างผมนี่ก็ได้ใช้มาก็ใช้ตลอด ต้องใช้ตลอดแหละ เมื่อเอ่อพอมันหัวหายหายแล้วก็ทยอยเบาลงแล้วก็ ไม่เป็นไรแต่แต่ก็ต้องมีประจำอ่ะ ก็ให้ทุกคนเชื่อใจทายะ